แก้วจอยเนาะที่เป็นคณะห้องที่เขาถือปลดอะไรเนาะไผๆก็เห็น บำนาญ ความสูง
บำนาญเลย
เจ้ากินเคยกินบุฟเฟ่ต์อยู่บ่
เคยเชียว
ฮะ
ไปถ่ายในใจ
กระทรวงการเงินวิทยาลัยการเงินภาคใต้เนาะพี่น้องเนาะ ฮะ เอาคนขึ้นลายใช่ปะ
โอ้เก่งว่ะ
เข้ามายังวะ
เฮ้
เข้ามาต่ออันนั้นบ่ มาเชื่อมต่อปริญญาตรียังนี่บ่
ไม่รู้
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อ FC คำแสง FC น้องรัดเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้พี่น้องเนาะคำแสงก็ได้
พยานเว้ย
มีโอกาสเนาะ เพราะว่า มื้อนี้ฝนตกอะนะก็บ่ได้ออกไปไสเนาะก็เลยได้มีโอกาสได้ ชวนเมียเข้ามา โรงเรียนเก่าของคำแสงเนาะพี่น้องเนาะก็คือนาเฮือนแหละเนาะ ไปที่ว่า เบิ่งคลิปคำแสงตลอดจะหูเลยว่าอยู่ ติดกันเลยพี่น้องเนาะกงกันข้างกับหน้าบ้านของคำแสงเซาเลยเนาะ มันแบบว่าคนละภาคทางเลยนะพี่น้อง คำแสงก็ได้ชวนเมียเนาะมาเล่นโรงเรียนเก่าโรงเรียน วิทยาลัยการเงินภาคใต้เนาะพี่น้องเนาะก็คิดฮอดหมู่ครูหลายคนเนาะ เข้าเรียนแต่เก่าพุ่นแหละเนาะได้หลายคน
คนร้ายเนาะ อย่าด้วยคน
อ้าว
ไอ้พวกเด็กเนี่ย
คนนะ อันนี้เป็นน่าจะเป็น บริษัทอิหยังดี เป็นบริษัทอิหยังบางแห่งนี่แหละเนาะ นี่พี่น้องเฮาก็ย่างเขามาจากนาทางก็ประมาณน่าจะ 200กว่าเมตรเนาะ
คนร้าย
ได้บ่วะ
คนร้ายไปเมื่อไป
คนอิหยังยานคน
อย่าเดี๋ยวมาอีกมาอีกแล้ว
200กว่าเมตรเนาะ นี่พี่น้อง มาฮอดก็จะมีประตูใหญ่เลยพี่น้องเนาะ
ไอ้เฮาก็มาหอดประตูทางเข้าโรงเรียนเนาะซึ่งเฮาสิไปส่งหมู่เข้าห้องเซ็งด่านบ่เสียกู ด่านไหนก็ดูดี
หลายเกิน
นี่เนาะป้ายโรงเรียนวิทยาลัยการเงินภาคใต้ไปเสียวว่ามันสิเป็นจังได
เขาจะเขียนว่า วิทยาลัยการเงินภาคใต้
มาจักเนาะ
ฮะ
มาลวก
เขามาร่วมบ่ร่วมแล้วก็ร่วม การใส่ อิหยังการไปใส่สิทธิ์ในวันเลือกตั้งแม่นเกียรติศักดิ์ศรี สิทธิ์และพันธะของ พลเมืองลาวทั้งหมดทุกคน
ฮะ
พลเมืองลาวเฮามีสิทธิ์ใส่สิทธิ์เลือกตั้งเนาะเบิดสู่ทุกคนนั่นแหละ ตอนนี้เราก็มาฮอดเข้ามาในโรงเรียนแล้วเนาะพี่น้อง เข้ามาในโรงเรียนของการเงินภาคใต้เฮาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
อยู่ไสตึกเรียน
ก็ สิบ่ทันได้มีคนมีอิหยังดอกบ่ทันได้มีนักเรียนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมเนาะ คันสิมีก็มีแต่พวกมาเชื่อมต่อเนาะ มาเชื่อมต่อ ปริญญาตรีหรือว่ามาเชื่อมต่อ อิหยังเอิ้นว่ามาฝึกอบรมหั้นนะ ฝึกอบรมเนาะ
อยู่ไสตึกเรียน
โอ้เดี๋ยวสิพาพี่น้องเนาะ
อ้าวคือไกลแท้
เบิ่งภาพเก่าๆไปนำเนาะพี่น้องเดี๋ยว Khamseng ตัดใส่เนาะพี่น้องเนาะข้าวอยู่นำกันแต่ก่อนเนาะข้าวเฮียนนำกันแต่ก่อนเนาะหลายๆคนเนาะพี่น้อง พี่น้องก็ อาจสิคิดฮอด ไผเป็น FC เก่า Khamseng ก็คือสิได้เบิ่งเนาะคือสิคิดฮอดคือกันนั่นแหละเนาะ ทางหน้านี่เข้ามานี่จะพอตึก เป็นหยังเคินนะ ศูนย์ ห้องการของโรงเรียนนี่แหละเนาะ ห้องการของโรงเรียนวิทยาลัยการเงินภาคใต้เฮานี่แหละเนาะ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็น สโมสรเนาะ เป็นสโมสรพี่น้องเนาะ เป็นสโมสรใหญ่แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นตึกโรงเรียนเนาะตึกโรงเรียน
ตึกของเรียน
พุ่นแหละ Khamseng เรียนแรกๆ Khamseng เรียนโรงเรียนใหม่เนาะคราวมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ ถัดมาหลังที่สองนี่มาเรียนอยู่นี่เนาะ <laughs> แล้วก็มีอันตึก IT บ่ตึกเรียนคอมอย่างนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ไป
ทางตึกสอด
อันนั้นก็สิเป็นตึกพวกผู้ใหญ่เพิ่นหรือพวกที่มาเชื่อมต่อหรือพวก มาเรียน มาฝึกอบรมหยังเนาะหลายๆอย่างพี่น้องเนาะ นี่ตัวนี้เป็นห้องการใหญ่เนาะ ตัวนี้เป็นศูนย์อัน สโมสรพี่น้องเนาะบ่อนที่จัดงาน รับแขกจัดงานอีหยังก็จัดอยู่นี่แหละเนาะพี่น้องจัดอยู่ในนี่แหละเนาะ มื้อนี้น่าจะมีงานหยังบางอย่างมั้งเนาะ เพราะว่าคนเข้ามาหลายๆคนยังมีอยู่ได้คนอยู่ใน
เบิ่งปีกอยากฟ้อนจะฟ้อนอยู่
น้องรัฐได้เคยเข้ามาจักเทื่อแล้ว
บ่เคยเข้ามาเลย
เคยเข้ามารับอันนั้นเทื่อเดียวเนาะ
เออเราก็อยู่หน้าห้องการหั้นน่ะ
ครับ รับในนี้เขาเดียว แต่ว่าบ่เคยเห็นเขาบ่เคยเข้ามาทางไหนจักเทื่อเนาะ เดี๋ยว Khamseng ตัดคลิปเก่าคลิปที่อยู่น้ำหมู่น้ำพวกหลายๆคนเนาะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้อง Khamseng เรียนอยู่นี่ประมาณ3ปีกว่าเนาะพี่น้อง3ปีกว่าเนาะก็ได้จบชั้นสูงพี่น้องเนาะ จบชั้นสูงไปเนาะพี่น้อง มะขามเอ้ยบ่ได้เก็บมะขามหน่อยมื้อกิน
ฮะ
ฮะ
เสียงอีสาน
หอพักเด้คนพักอยู่หอพักอยู่ยังคนยังพักหลายอยู่ได้
หอพักใน
นี่พี่น้อง นี่จะแม่นตึก คำแสงเฮียน
ปีหยัง
ปี2ปี3เนาะ
สองปีสามอยู่นำกัน
นี่ปี2ปี3แม่น khamseng เฮียนตึกนี่เนาะ เดี๋ยว khamseng พาไปเบิ่งเฮียนนั่นตึกเฮียนปี1เนาะพี่น้องเป็นตึกใหม่เนาะตึกเก่าๆพี่น้องเนาะตรงข้ามมื้อนั้นเนาะ นี่พี่น้องที่นี่ก็จะเป็นตึกไอทีเนาะตึกเวลาถึกสมงเฮียนคอมเนาะมาพี่ ถึกสมงเฮียนคอมเนาะ khamseng ก็จะขึ้นไป ฮอดชั่วโมงเฮียนแม่นขึ้นไปนี่เนาะขึ้นไปเฮียนอยู่นี่เนาะเฮียนคอมพี่น้อง เฮียนคอมพิวเตอร์ เพราะว่ามันมีอาทิตย์หนึ่งมีอยู่2ชั่วโมงเนาะเฮียนคอมเนาะ อาทิตย์หนึ่งได้เฮียนแค่2ชั่วโมงได้จับคอมนะ
ขึ้นหัวหยานนะเว้ย
หึ
หยานนะเว้ย
อย่างเนี้ย
มีเกาะ
นี่พี่น้อง
สามสามสี่
3 4 3เอากูเมื่อยเลย บ่ทันวิทย์สันบ่ทันวิทย์พอสันครับพี่น้อง คันไผมาเฮียน อยู่ชั้น2ชั้น3ก็ สิมีแข่งใหญ่เติบพุ่นแหละพี่น้อง
เมื่อยตัวนี้
นี่เนาะพี่น้อง
แบบเนาะ
นี่จะเป็นศูนย์เซ็งน้ำเซ็งก็อยู่นี่เนาะ เพิ่นอ่านรายชื่อเขาไปเซ็งพี่น้อง คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆแฮงอะไรพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเราก็มาเขียนใหม่ติล่ะ
นี่เด้พี่น้อง มีบ่36อยู่นี่
มีแต่สองสาม
คือว่าละหมู่กะเจกทีมมันเนาะนะว่าปีที่แล้วก็บ่ได้อันนะ khamseng ก็ เขาก็ยังเฮียนแต่ว่า khamseng จบไปแม่น2ปีนี้แล้วเนาะ
แต่ว่า บ่เลย
ตั้งแต่จบไปเนาะมันก็สิบ่มีรายชื่อเก่าเนาะเขาสิ เลิกออก นี่พี่น้อง แต่ก่อนเขาสิมาขายอันน่ะ ส้มตำขาย
อยู่ไหนนี่เลยบ่
นี่แหละมันสิเป็นห่านแล้วเป็นเขาสิเอากระตูบมาวางในนี้
เป็น อืม
วางนี่วางโฮมใหม่นี่เนาะ วางอันวางเตต่อเนาะ เตต่อ คักนะพี่น้องเนาะคักตอนน่ะ แล้วก็มีห่านหน่อยอีกทั้งพูนอีก2หลังเนาะ
หายเนาะไอจี
ห่าน ส้มตำนี่แหละห่านตำห่านข้าวเปียกเนาะ แล้วก็มีอิหยังเขาเอิ้นโรงอาหารบ่อยู่พู้น โรงอาหารเนาะ ราคาถูกๆพี่น้องเนาะ ถ้วย 7,000 กีบพี่น้อง
มันใส่ดีต้องมีแต่เนาะ
แล้วก็ ทำนี่ก็สิใส่รีบ พอดีแล้วนักเรียนเที่ยวขึ้นเที่ยวลง ใต้รีบ ດຽວ ຄຳແສງຕັດໃຫ້ເບິ່ງແບບວ່າອັນນັ້ນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຕັດໃສ່ຄລິບເກົ່ານຳເດີ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໄປກັບບັນຍາກາດໃໝ່ກັບບັນຍາກາດເກົ່າວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ນີ້ ທາງນີ້ຈະເປັນທາງຫຼັງຕຶກໃໝ່ເນາະ ທາງຫຼັງຕຶກໃໝ່. ດຽວ ຄຳແສງພາຍ່າງໄປເບິ່ງຕຶກເກົ່າທີ່ ຄຳແສງຮຽນເນາະ ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ເບິ່ງໃກ້ໆເອົາພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ນີ້ຕຶກເກົ່າເນາະ.
ໄປໃສນະ?
ມາ ມາພີ້ກ່ອນ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືກມື້ອອກແຮງງານກະນີ້ແຫຼະ ລົງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕັດຫຍ້າເນາະ ຕັດຫຍ້າເປັນທີມ ເປັນຫ້ອງ ເປັນຫຍັງເນາະ ຫຼາຍໆຄົນເນາະ. ໃຜທີ່ເປັນ FC ເກົ່າເນາະ ທີ່ຕິດຕາມເຮົາແຕ່ເກົ່າກໍຄືຊິຮູ້ກັນແຫຼະ ຄືຊິເຫັນກັນດີເນາະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ຕົວພຸ້ນຈະເປັນຫໍພັກເນາະ ສາມຕຶກພີ່ນ້ອງ ຕຶກລະສີ່ຊັ້ນບໍ່? ແມ່ນ ນີ້ແຫຼະ ຮຽນແຕ່ເກົ່າເນາະ ຄຳແສງຮຽນແຕ່ເກົ່າແມ່ນຢູ່ນີ້ເນາະ ປີ 1 ເນາະ. ແລ້ວກໍຈະມີຮ້ານສົ້ມຕຳຢູ່ຂ້າງຫຼັງເນາະ ວ່າແຕ່ໝົດຊົ່ວໂມງນະພີ່ນ້ອງ ມັນເດ້ງລົງໂລດ ໄປກິນຕຳເນາະ. ນີ້ເນາະ ຫ້ອງທີ 2 ແມ່ນໂລດ ຫ້ອງ 36 ແມ່ນຫ້ອງສຸດທ້າຍຂອງໂຮງຮຽນເນາະ ເພາະວ່າປີ 1 ເຂົາຈະເຂົ້າມາ 1
ມັນກໍ 16
11 12 13 14 15 16 ເນາະ ແມ່ນໝົດໃນ 16 ເນາະ ຄົນແມ່ນເບິດຢູ່ໃນຫັ້ນເນາະ ແມ່ນຫ້ອງສຸດທ້າຍວ່າຊັ້ນຊະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນອີຫຍັງເອີ້ນວ່າ ຫ້ອງການເກົ່າ ຫ້ອງຄູອາຈານ ຫ້ອງການຄູອາຈານເກົ່າເນາະ ມັນຢູ່ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເດ້ ເປັນຕຶກຢູ່ເນາະ. ມັນຈະມີສະໜາມບຸນເນາະ ສະໜາມບຸນເນາະ ເປຕັງບໍ່ເອີ້ນ. ນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ກໍກວ້າງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຂຽວງາມເຕີບ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງອັນປິດເທີມເນາະ ມັນກໍເລີຍເບິ່ງເປັນຫົກໆຫູຫົກໆຕາແດ່ພີ່ນ້ອງ ໃບໄມ້ມັນຂຽວ
ກໍມາຖາງຫຍ້າຕິ
ແລ້ວກໍເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຖາງຫຍ້າເນາະ ເພາະວ່າເປັນຊ່ວງປິດເທີມເນາະ ເຂົານັກຮຽນບໍ່ມີເນາະ ຄູອາຈານເພິ່ນກໍຕັດໄປເລັກໆນ້ອຍໆແຫຼະ. ດີເດ້ນີ້ ຕົວນີ້ມັນຫັກເອງຫຼືຄູອາຈານຕັດ?
ຫັກເອງນະ.
<laughs> ກົກແຕ່ອັນນັ້ນເດ້ນີ້ ດູຫຼາຍຫຼືກົກແຕ່ຄັງ ໄມ່ມີລາຄາເດ້.
ໄປທີ່ລັດນີ້ ໄປທີ່
ລັດເລີຍບໍ່? ນີ້ກໍຈະເປັນສະໂມສອນເນາະ ທີ່ຄຳແສງວ່າແຫຼະ ຍ່າງອ້ອມເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ตัวนั้นจะเป็นตึกร้างเนาะ ของบริษัทอิหยังแหละ ของมหาชนใดหนึ่งนี่แหละเนาะ เขาอันสร้างไว้แล้วมันบ่แล้วเนาะ จักมื้อหนึ่ง CPU สิพาอันพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเนาะ ขึ้นไปหลิ้น ขึ้นไปเบิ่งเนาะ ว่าเป็นจั่งใดตึกตัวนี้เนาะ มันมีประวัติความเป็นมานำเด้พี่น้อง ว่าย้อนสาเหตุหยังเนาะ เป็นหยังเนาะ หลายอย่าง
ก็ไปสร้างใหม่เพิ่นจ้ะ
ตัวนั้นตึกท่านไกสอนบ่
ตึกแล้ว
เป็นตึกท่านไกสอนอยู่ เป็นโฮงแฮมบ่ หรือเป็นหอพัก ประมาณนี้แหละเนาะ นี่พี่น้อง บรรยากาศก็ม่วนพี่น้องเนาะ คิดฮอดหมู่เก่าเนาะพี่น้อง หลายๆ คนพี่น้อง เอ้า เจ้าบ่เอาอันนั้นมาใส่ในถุงส่งตัวนี้ เหรียญ
เหรียญมาใส่ เหรียญมาใส่
จับ
ก็มาแต่
ใส่เรือมาแต่ไทยตอนนั้นเด้ คือมาใส่ส่งตัวนี้วะ
เอ้า
คนนุ่งส่งอันนั้น เพิ่นไปนุ่งส่งยีน เอาไว้เป็นขวัญถุงเนาะ เพราะว่าอยู่ลาวเฮาใส่บ่ได้เด้นี่พี่น้อง เหรียญนี่เนาะ มี 10 บาท 12 14 เนาะ 14 บาท ตัวนี้ 20 เนาะ 20 บาทพี่น้อง อยู่ลาวเขาจะบ่เอาเนาะ เงินเหรียญพี่น้อง เอาแต่เงินแบงก์ ใบแบงก์ เงินไทยนี่ใส่ได้เบิด เป็นแบงก์เนาะ ถ้าเป็นเหรียญนี่เขาบ่เอาเนาะ อยู่ลาวเฮา ไปพี่น้อง เดี๋ยว CPU ก็สิถ่ายเบิ่งเล็กน้อยเนาะ แล้วก็สิอำลาพาจากอยู่บ่อนนี้เลยพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะ เป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้อง เจอกันคลิปหน้า EP หน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง